ดีครับมาพี่น้อง
สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้ว
นะเดี๋ยวเขาหน้าจบครับ อะไร เออไปไปมันเจ้ารถบัดนี้หน้าตั้งนี่เลยของเรา
แมงหมี่กับแมงวันบัดนี้
เดี๋ยว เออกันกินตารางอยากได้บรรยากาศแต่กับแมงวันเอาอันนี้ไว้ซื้อนี่ก็ได้แล้ว สวัสดีครับพี่น้อง เก็บมะเขือพี่น้อง เก็บมะเขือไปใส่หนึ่งปลา กินอยู่หมดปีมะเขือข่อยพี่น้องเลย หน่วยกำลังงาม เอาแต่หน่วยไงมัน โอ้ยข้าวเดียวขึ้นหลายแต่พอมันได้หดน้ำเด้ เพิ่งดูพี่น้อง มันได้หดน้ำ มันเลยงาม ประมาณนี้ เนาะ อืม หลัก เอาหา มันขึ้นอีกหลายเลยนี่ พี่น้อง ยังย่างอีกหลายเลยแต่ว่าหน่วยมันกำลังเอาไว้ให้มันใหญ่กว่านั้นนะจากธรรมชาติผลผลิตเท่าเองมะเขือแล้วก็ผักบ้วงขนได้แช่น้ำไว้พี่น้องเอาแต่ยอดมันอ่ะพี่น้อง อันนี้ร้านของดังไฟเรียบร้อย อยู่ฟื้นเข้าไป นี่มาเบิ้งวิธีหนึ่งไปยังไงนะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเพชรสตี ใส่ผักไปที่นี่ น้ำมันเริ่มเดือดแล้ว ปลาเนี่ยมันมันบ่โดดนะทุกกับพี่น้องเลย นี่ถ้าผักง่ายๆห้องนี่นะจุ่มลงไปโลด มะเขือนี่บ่เอานี่ออกเลยเด้ ย่ำจับกินมันง่าย ใส่ไปเลย อืม จุ่มไปโลดนี่ ลงไปเลย ผักสดๆจากธรรมชาติ ปลูกปลูกเอง บางทีก็ขึ้นตามธรรมชาติ <laughs> แล้วผักอันนี้นี่ อันนี้จักหน่อยก่อนพี่น้อง อันนี้มันสุกไว้เอาซุ่มสุกอย่างๆนี้ก่อน อันนี้กะว่าเนื้อปลาสุก
ค่ะ บัดนี้
อ่ะพี่น้อง โอ้ผักเต็มจัดเต็มพี่น้อง เอาวันนี้ครับมะเขือนะมันก็เริ่มแล้วพี่น้องวันนี้เขาใส่นี่แบบที่นี่ ผักยังเราลืมซื้อผักบ้วงขนพี่น้อง อ่าผลนะมีแต่ผักพี่น้อง <laughs> ป่าอยู่ตาราง อ่าวันนี้เขากัด ผมไปนี่นะพี่น้องอีกประมาณสามสิบนาทีก็กินตอนนั้นดิโอเคครับ อ่าพี่น้อง โอ้ยทานการนี่กันละ อ่าบาดเฮา เฟิบ โอ้ หอมบ่ลิลี่
หอม
หอมเอาสุกแล้วไปกินกันเฮาล่ะตำแก้วกันพี่น้องสุดยอด ดีครับมาพี่น้อง
สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้ว
นะเดี๋ยวเขาหน้าจบครับอะไรเออไปไปมันเจ้ารถบัดนี้หน้าตั้งนี่เลยของเรา
แมงหมี่กับแมงวันบัดนี้
แก้ว เออคันกินตารางอยากได้บรรยากาศแต่กับแมงวันเอาอันนี้ไปซื้อนี่ก็ได้แล้วเออมาพี่น้องร้อนมาเจียจากต้นโทษแมงวันเด้อพี่น้องเด้อเอาลืม <laughs> ยำมาตายของแซ่บบ่ล่ะ
ครับ
ซีกแม่ป่านะอืมจำรวดเนี่ยนะตัวใหญ่หลายนอนลีเนาะโอ้ยแต่ซองขับไปก่อนลูกไปก่อนอืมยังวันนั่งตารางที่อ่ะพี่น้องอืมเราพี่น้องเห็นบรรยากาศแบบนี้อืมแซ่บเลยนี่เนาะอืมเว้ยพี่น้องเว้ย
พึ่งๆมันเลย
อืมแล้วก็นะฮะตอนนี้ก็นะน่าจะมากนะอืมเว้ย
เป็นไงหือ
หัวมันก็ยังไงอืมเปื่อยเนาะมันเลยแตกนั่นดีเนาะเอาสาวเนี่ยเว้ยนั่นโอเค <laughs> โอ้ตายแซ่บเนี่ยอืมไข่มันสุกมากหวาน ก็กินแมงวันหลายเลย
อ่ะ
อืมโอ้ <laughs> อืม
มันเพิ่งขึ้นมาเลย
อืม อืมลองเบิ่ง เครื่องบินขับมาหน้าอยู่ ขาเขาแดงหน่อย ขนาดถือในมือเนี่ยเขาเผลออะไรกันเนี่ยมัน ลอยกลับเลยเดี๋ยว อืม วิวเขาเนี่ย
ไปกินเลยเดียว
<laughs> ลอยกินข้าวมือเลย โอ้ย ตายแล้วนี่แมงวันเฮามัน เนาะ แมงวันกับคู่เขามาตาหน่อยหน่อยนี่เนาะ
รัด เก่งมากค่ะ
<laughs> อืม บีกินบีกิน อืม ได้ท้องมันแซ่บ ได้ท้องมันแซ่บ อืม อย่างน้อยก็ได้เอ้า บ่สุภาพเนี่ยขอโทษด้วยพี่น้องเพราะว่าเราต้อง อันสู้กับแมงวัน <laughs> อ๋อบักเขือยังไม่ได้อยู่นี่มัน อืม เอา เอามะเขือ อืม โอเค เอาเนะ กินลูก ทำไมเน่าเอาไว้เห็นเปื่อยกว่านี้น่าหล่ะเนาะ น่ายิ้มเราไปเนี่ย
ยิ้มละ
อืม อ่า ตั้งแมงวัน นี่ คำก้อนที่ไปพี่น้องเอาบังไงนี่เลย อืม เอา ครับฟังครับ